เป็นตั้งแต่อาจารย์พิเศษเป็นตั้งแต่นักบัญชีนักขายนักบริหารการตลาดนะคะแล้วก็เคยทำหลายบริษัทนะคะแล้วก็ทำแบงก์กับไฟแนนซ์เยอะ
ครับ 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 อืม อืม
เปลี่ยนงานมาเยอะผลสุดท้ายเราก็ชอบว่าเรามีเจ้านายไม่ได้อะเรา
ครับ อืม
ไม่ก็เห็นด้วยกับเจ้านายไปที่ไหนเราก็รู้สึกว่าเจ้านายไม่เหมาะกับเราเราไม่เหมาะกับเจ้านายอะไรเงี้ยเราก็ออก
แล้วพอพี่ปัดเข้ามาแล้วมันเกิดความเปลี่ยนแปลงเลยไหมฮะหรือว่าต้องอาศัยระยะเวลา
คือพวกพี่ๆกับที่บ้านคุณแม่อะไรเนี่ยเขาไม่ค่อยเชื่อเพราะว่าเวลาการจัดการสมัยใหม่เข้ามามันจะมากับต้นทุน
อ่า อืม
จะขยายการตลาดทำ marketing ต้องมีต้นทุนจะจัดการรื้อโรงงานต้องมีต้นทุนคือต้องเสียเงินน่ะเขาจะไม่ชอบผลแต่ว่ามีจุดดีก็คือขณะที่เสียเงินน่ะนะพี่ไปทำ
ครับ
packaging ปุ๊บเนี่ยพอทำ packaging ปุ๊บแล้วก็ไปเข้ากับทางส่วนบรรจุภัณฑ์ซึ่งเขามีโครงการสนับสนุนเรื่องบรรจุภัณฑ์พอทำบรรจุภัณฑ์มาเสร็จเขาอยากจะรู้ว่าบรรจุภัณฑ์ที่เขาทำมาเนี้ย
ครับ
ขายได้ไหมเขาก็เลยไปเปิดบูธมีบูธฟรีมีอะไรต่ออะไรสมัยเมืองทองรุ่นแรกๆเลยอะนะที่มีอะไรเงี้ยเขาก็จะให้พี่ไปพี่ก็ไปชิมไปโชว์ไปช็อปไปแจกทำ
อืม
activity ทำกิจกรรมกับเขาอะเอาไงเอากันอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่ามันขายถล่มทลายจุดนี้เป็นจุดที่ว่าเราทำเงินให้เขาดู
marketing
คือแบบว่ามันขายดีถล่มทลายจนแบบว่าสินค้าที่เขาทำไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเขาจุดหนึ่งที่เขาเชื่อเรา ม
ครับ
ันทำให้เราทำงานต่อได้แล้วก็เป็นอะไรซึ่งมันก็ขายดีต่อเนื่องมาจนปัจจุบันน่ะเพราะฉะนั้นเราทำสายอาหารแล้วเราก็ทำกับเกษตรทำกับอะไรเงี้ยอย่างเราพึ่งพาตัวเอง
อืม
การที่จะ support จากภาครัฐหรือเราต้องพึ่งใครเราไม่ได้พึ่งปลูกเองหาที่ดินเองผลิตเองขายเองอะไรเงี้ยจากต้นทางถึงปลายน้ำถึง end user เนี่ยเราทำ marketing เองมันจะเป็นเรื่องอาหารหลังจากเราเข้าร่วม ASTV ปุ๊บเนี่ยก็จะมีพันธมิตรหลั่งไหลมาซื้อ
อ่า
เยอะมากทุกวันพี่จะเปิดร้านกลางวัน
ครับ
ก็จะดูหน้าจอเป็นพันธมิตรหน้าจอพอพระอาทิตย์ตกดินปุ๊บ3 โมงก็เตรียมกินข้าวกินปลาแล้วอาบน้ำอาบท่าพี่สาวจะเฝ้าให้ แล้วก็จะไปละจะไปจนจบพี่ตัวเลยพี่ตัวจบเมื่อไหร่ถึงจะกลับบ้าน ฝนตกแดดออกอะไรก็จะต้องไปกับหลานสาวไปกับพี่สาว
อ๋อ อ๋อก็คือจากราชบุรีไปกรุงเทพเลย
พากันไป ใช่แล้วก็ใช่ก็ต้องไปเฝ้าพี่ตัวพอถึงเวลาพวกกลุ่มอะไรวัยรุ่นเข้าไปเราก็จะต้องไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ยจะไปนั่งหลังๆตามมุมต่างๆใช่
ทุกวันโอ้ย ออกมาฮะ อื ม อันนี้ถ้าอย่างนั้นเป็นช่วงปี51 อืมแต่เขาไปตั้งแต่48 49เลย
ไปตลอดวันหนึ่งคุณสนธิก็บอกว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบว่าเราจะต้องทุนนิยมเนี่ยเราต้องประท้วงอย่าไปทางเขาทางที่เขาไปเนี่ยหลอกเราจะต้องมาทางพอเพียงเราจะต้องเอาของดีภูมิปัญญาที่บ้านเราปู่ย่าตายายอาม่าอากงเราที่ให้มันเนี้ย
ครับ
กับไอ้ถ้าเป็นเด็กสมัยใหม่ความรู้สมัยใหม่เนี่ยต้องเอามารวมกันแล้วก็ทำอย่าไปขยายอย่าไปอะไรการเมืองไม่นิ่งก็เลยรอดู
อืมเอาให้พอมีพออยู่พอกินของเรา
พอหลังจากที่ไปพันธมิตรตลอด ใช่เราก็ได้ความรู้จากเวทีอ่ะทุกวัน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 เราก็เลยรู้จนปี 50น่ะเราก็ส่งประกวด
ครับ
เศรษฐกิจพอเพียงเป็นโครงการเฉลิมพระชนม 80 พรรษาของในหลวง
ครับ
ก็คือเป็นโครงการแรกเราก็เป็น SME ขนาดกลางที่ส่งเข้าไป
อืม
แล้วก็ได้รางวัลเป็น 17 SME ของทั่วประเทศ
ถ้าวันนี้มองย้อนกลับไปวันนั้นที่ฟังคำพูดของคุณสนธิ
ค่ะ
ถ้ามองย้อนกลับไปเสียดายไหมที่ไม่ได้ขยาย
ไม่เลยพอดียังไม่เคยเจอคุณสนธิต่อตัวนะคะวันหนึ่งเคยจัดเขามีเวทีพันธมิตรที่ระยองช่วงนั้นนะคะคุณสนธิอยู่โรงพยาบาลเขาจะมีสมุดเซ็นเยี่ยมเป็นกระดาษเป็นสมุดธรรมดาพี่จะไปเขียนบรรยายสองหน้าเลย
ครับ ครับ อ่า
บอกคุณสนธิว่าดิฉันชื่อปัทมาศิลปะเวรวันเป็นลูกสาวไชโป้วแม่ตังกวยอะไรเงี้ยนะก็คือติดตามงานเขียนมาตลอดแล้วก็เข้าร่วมเวทีพันธมิตรขอบคุณที่หนูมีวันนี้ที่โรงงานหนูไม่เจ๊งเนี่ยเพราะว่าหนูฟังคุณสนธิ
อ่า อืม
ที่ไม่เจ๊งก็ฟังคุณสนธิว่าอย่าไปขยายให้พอเพียงให้เอาของโบราณของเก่าเนี่ยมาใช้อย่าไปตามทุนนิยมที่เขาวางแผนไว้อะไรอย่าไปให้ถอยกลับมาบ้านเรามีอะไรให้เอามาใช้
อืม อืม
ถึงวันนี้เราถึงรู้ว่าโอ้โห แบบผู้เรียนขนลุกอยู่เลยกี่ปีแหละตั้งแต่48ถึงปัจจุบันเนี้ย
ครับ
เราเห็นภาพเลยว่าวันนั้นเนี่ยแบบ เห็นเลยทุกอย่างที่พ่อหมอเนี่ยเลยใช่เลย เราก็จะดำเนินรอยตามมาเอามาใช้
คือถ้าวันนั้นขยายไป
เจ๊งรับรองก็คือแบงค์รับซี่แบงค์รับซื้อคืนไปหมด
คิดว่าวันนี้เจ๊งแน่เลย
ทุกคนก็จะต้องไปเป็นลูกจ้างแน่นอนเลยเพ
อืม เพราะว่า
ราะตอนนั้นนะพี่จะขอวงเงินเกือบ20 ล้าน
อืม
ที่จะสร้างโรงงานทั้งหมด
อืม
ทำแปลนแล้วขออนุญาต
อืม
เทศบาลแล้ว
อืม
เตรียมจะรื้อแล้วจะรื้อบ้านพี่สาวแล้วย้ายออกหมดแล้วเลยแล้ว
อืม
consult ที่ทำ paperwork หมดเรียบร้อยหมดแล้วเหลือขั้นสุดท้ายคือรื้อแค่นั้นเองรื้อโรงงานนี้แค่นั้นเองมันนิดเดียวนะเป็นจุดที่แบบพลิกผันชีวิตเลยถึงมีวันนี้ได้อะค่ะ
เกือบไปแล้วไหมล่ะคะ ถ้าไม่ได้พ่อหมออาจจะม้วนเสื่อไปแล้วล่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นกับ ASTV เนี่ยคือไม่ต้องมีคำถาม
ครับ
ไปไหนไปกันเอาไงเอากัน
อืม
ค่ะ
อันนั้นไม่ทิ้งกันช่วยเหลือกัน
ค่ะแต่ยิ่งทำงานกับ ASTV Product นะยิ่งสนุกนะคะตอนหลัง ASTV Product ก็มีจัดงานมีอีเวนต์มีอะไรต่างๆนะลูกค้าก็ยิ่งกระจาย
อ่ามีพระอาทิตย์แฟร์อะไรนี้มาดู
ใช่สนุกมากแล้วลูกค้าก็กระจายแล้วก็ลูกค้าก็พันธมิตรก็มาเยี่ยมที่หน้าบ้านมาขอพบตัว Mae Tang Guay ก็เยอะ
อ่า
เหมือนเป็นดาราแล้วตอนนี้แฟนคลับเยอะ
นี่ก็คือมีก็เป็นมีความสุข
ค่ะมีความสุขค่ะ
คือทำอะไรทำแล้วมีความสุขใจแล้วเราก็อยู่ได้แล้วก็ดูแลคนรอบข้างดูแลครอบครัวดูแลอะไรได้
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะก็สโลแกนเราก็บอกลูกค้าว่าของเนี่ยเกรดพรีเมียมเกรดส่งออกแต่ขายราคาบ้านนอกขายราคาพอเพียงซื้อเถอะค่ะไม่ซื้อก็ไม่จะว่ายังไงแล้ว
อืม โอ้โห หวานหยดย้อยเลยวันนี้ก็ขอบคุณพี่ปัดมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ